สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ธรรมะคือธรรมชาติครับ ผมรับหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางทางความคิด ที่จะพาคุณผู้ฟังค่อยๆ กระเทาะเปลือกของความวุ่นวาย เพื่อค้นหาความสงบที่ซ่อนอยู่ในใจเราเอง คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูมีอำนาจดึงดูดใจผู้คนได้อย่างน่าประหลาด ทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้แต่งตัวหรูหรา ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต หรือไม่ได้พูดจาเสียงดังเพื่อข่มใคร แต่ทำไมเวลาเราอยู่ใกล้คนเหล่านี้ เรากลับรู้สึกเย็นใจ รู้สึกเกรงใจ และอยากจะรับฟังเขาอย่างเต็มใจ ในทางตรงกันข้าม คนบางคนพยายามตะโกนบอกโลก เรารวยแค่ไหน เก่งเพียงใด หรือมีอำนาจล้นฟ้า แต่ลึกๆแล้ว เรากลับสัมผัสได้ถึงความเปราะบาง ความร้อนรุ่ม และความไม่มั่นคงทางอารมณ์ของเขา คำถามคือ อะไรคือสิ่งที่แบ่งแยกคนสองประเภทนี้ออกจากกัน คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดครับ คิดว่าบารมีคือเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือเป็นเรื่องของโชควาสนาที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าท่านได้ชี้ทางไว้อย่างชัดเจนครับว่า บารมีที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราได้มาจากการครอบครองวัตถุ แต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นจากสภาวะจิตใจ และคนที่มีบารมีสูงที่สุด ตามหลักธรรมะแล้ว อาจจะเป็นคนประเภทที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจความลับนี้ครับ ว่าคนที่มีบารมีสูงจริง ๆ คือคนประเภทไหน และทำไมแค่การเปลี่ยนวิธีคิดเพียงนิดเดียว อาจเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่มีบารมี สงบเย็น และเป็นที่รักของผู้คนได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อมกันครับ คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปถึงคำตอบว่า คนมีบารมีคือคนแบบไหน เราต้องมาล้างความเชื่อเดิมๆที่เหมือนฝุ่นเกาะตาเราออกก่อนครับ ในโลกยุคปัจจุบัน สังคมมักจะสอนให้เราเชื่อว่า คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่น่านับถือ คือคนที่มีเยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นมีเงิน มีชื่อเสียง หรือมีคนติดตามมากมาย เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า แสงสว่างต้องมาจากสปอตไลท์ที่ส่องลงมาเท่านั้น ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ สมมุติว่ามีเหตุการณ์รถเฉี่ยวชนกันกลางสี่แยกที่รถติดขัด ชายคนหนึ่งลงมาจากรถหรู ตะโกนด่าทอเสียงดัง อ้างชื่อคนใหญ่คนโต เพื่อข่มคู่กรณีให้กลัว ดูภายนอกเขาเหมือนมีอำนาจใช่ไหมครับ เขาดูเหมือนคนที่ใครๆก็ต้องยอมสยบให้ แต่ถ้าเรามองด้วยใจที่เป็นกลาง เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็นไฟที่กำลังไหม้ใจเขา เราจะเห็นความกลัวเสียหน้า เราจะเห็นเด็กเอาแต่ใจในร่างผู้ใหญ่ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง ลงมาจากรถธรรมดาธรรมดา ยกมือไหว้ขอโทษด้วยท่าทีที่นอบน้อม สงบนิ่ง ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์โกรธ แต่เจรจาด้วยเหตุผลและความรับผิดชอบ คุณคิดว่าในสายตาของคนที่มุงดูเหตุการณ์ หรือแม้แต่ในความรู้สึกของคู่กรณีเอง ใครกันแน่ครับที่ดูเหนือกว่าอย่างแท้จริง นี่แหละครับ คือภาพลวงตาที่เรามักมองข้าม คนส่วนใหญ่วิ่งไล่ล่าการสร้างบารมี ด้วยการสะสม เติมแต่งเปลือกนอกให้ดูหนาเตอะ เพื่อให้คนอื่นเกรงขาม แต่พระพุทธองค์กลับสอนในมุมที่กลับตาลปัตร ท่านไม่ได้วัดบารมีที่ความเต็มของวัตถุ แต่ท่านวัดที่ความว่างของกิเลส คนที่มีบารมีสูง ไม่ใช่คนที่ทำตัวเหมือนภูเขาไฟที่พร้อมระเบิดตลอดเวลา แต่คือคนที่เป็นเหมือนมหาสมุทรที่ไม่ว่าจะโยนหินลงไปกี่ก้อน ผิวน้ำก็กระเพื่อมเพียงครู่เดียว แล้วก็กลับมาสงบนิ่ง ลึกซึ้งและกว้างใหญ่เหมือนเดิม การเข้าใจผิดเรื่องนี้ทำให้หลายคนใช้ชีวิตด้วยความเหนื่อยล้า พยายามแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เพียงเพื่อให้คนอื่นมองว่าตัวเองยิ่งใหญ่ แต่หารู้ไม่ว่า ยิ่งแบกก็ยิ่งตัวเล็ก ยิ่งตะโกนก็ยิ่งไม่มีใครได้ยิน แล้วคนที่มีบารมีของจริงเขาทำตัวอย่างไร ถ้าไม่ใช่การแสดงอำนาจ คำตอบมันซ่อนอยู่ในความธรรมดาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปกันครับ ว่าพฤติกรรมที่เรียบง่ายที่สุด กลับกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้อย่างไร เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า บารมีไม่ใช่การแสดงอำนาจข่มขู่ใคร คราวนี้เรามาเจาะลึกกันต่อครับว่า แล้วเนื้อแท้ของคนที่มีบารมีสูงตามหลักธรรมะ คือคนประเภทไหนกันแน่ พระพุทธเจ้าท่านทรงเปรียบเทียบเรื่องบารมีไว้กับการบ่มเพาะจิตใจครับ คำว่าบารมีในภาษาบาลี แปลว่าความเต็มเปี่ยม หรือกำลังใจที่ทำให้เต็ม แต่สิ่งที่ทำให้เต็มนั้นไม่ใช่กิเลส แต่คือคุณธรรม คนที่มีบารมีสูง คือคนประเภทที่ไม่ถือสาหาความครับ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่ในทางปฏิบัตินี่คือสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในโลก ลองนึกภาพดูนะครับ เวลาที่มีคนมาพูดจาไม่ดีใส่เรา หรือนินทาว่าร้ายเรา สัญชาตญาณแรกของมนุษย์คืออะไรครับ คือการโต้ตอบ คือการปกป้องตัวกูของกู เราอยากจะพิสูจน์ว่าเราถูก เราอยากจะเอาชนะ แต่คนที่มีบารมีสูง เขาจะก้าวข้ามจุดนั้นไปครับ เขาเป็นเหมือนกับพื้นที่ว่าง ที่เมื่อมีลูกธนูยิงมา ก็ไม่มีเป้าให้ปัก ลูกธนูแห่งคำด่าทอ หรือความเกลียดชังเหล่านั้น ก็จะตกลงพื้นไปเอง โดยที่เขาไม่ต้องออกแรงปัดป้องเลยแม้แต่น้อย ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่มักจะอารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย วันหนึ่งเขาไปถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ทำไมผมถึงไม่มีใครเคารพยำเกรงเลย ทั้งที่ผมก็เสียงดังและไม่เคยยอมใคร หลวงพ่อไม่ตอบ แต่ชี้ไปที่เรือลำหนึ่งที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางแม่น้ำ ท่านถามว่า ถ้าโยมพายเรือไป แล้วมีเรืออีกลำลอยมาชนเรือของโยมอย่างจัง โยมจะโกรธไหม ชายหนุ่มตอบทันทีว่า โกรธสิครับ ผมต้องตะโกนด่าคนพายเรือลำนั้นแน่นอน หลวงพ่อถามต่อว่า แล้วถ้าโยมมองไปในเรือลำนั้น แล้วพบว่ามันเป็นเรือเปล่า ไม่มีคนพาย มันแค่ลอยตามน้ำมาชน โยมจะยังตะโกนด่าเรือลำนั้นอยู่ไหม ชายหนุ่มนิ่งคิด แล้วตอบว่า ก็คงไม่ครับ เพราะด่าไปก็ไม่มีประโยชน์ มันไม่มีคนอยู่ หลวงพ่อจึงยิ้ม แล้วสอนว่า นั่นแหละโยม คนที่มีบารมีคือคนที่ทำตัวเป็นเหมือนเรือเปล่า เขาว่างจากตัวตน เขาไม่เอาตัวตนไปรับแรงกระแทก เมื่อมีคนมาชน เขาก็ไม่เจ็บ และคนที่มาชนก็ไม่ได้อะไรกลับไป นอกจากความว่างเปล่า สุดท้ายเขาก็จะเลิกชนไปเอง คุณผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ คนที่มีบารมีสูง คือคนที่ลดขนาดของอัตตา หรือตัวตนให้เล็กลงที่สุด ยิ่งตัวตนเล็กเท่าไหร่ พื้นที่ในการรับความเจ็บปวดก็น้อยลงเท่านั้น และเมื่อเขาไม่เจ็บ ไม่ร้อนรน ความเย็นใจของเขานี่แหละครับ ที่จะแผ่ออกมาจนคนรอบข้างสัมผัสได้ ต่อเนื่องจากความเป็นเรือเปล่าที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ครับ คุณสมบัติข้อต่อมาที่เด่นชัดมากของคนที่มีบารมีสูง ตามที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะ คือความอ่อนน้อมถ่อมตน หลายคนมักเข้าใจผิดว่าความอ่อนน้อมคือความอ่อนแอ คือการยอมแพ้ แต่ในความเป็นจริงทางธรรม ความอ่อนน้อมคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดครับ เคยสังเกตต้นไม้ใหญ่ไหมครับ เวลาพายุพัดกระหน่ำ ต้นไม้ที่แข็งทื่อไม่ยอมโอนอ่อน มักจะหักโค่นลงมาทั้งราก แต่ต้นอ้อหรือต้นไผ่ที่ดูบอบบาง กลับรอดปลอดภัย เพราะรู้จักลู่ไปตามลม คนที่มีบารมีสูงคือคนที่เป็นดั่งน้ำครับ น้ำมีคุณสมบัติพิเศษคือ ปรับตัวได้กับทุกภาชนะ และที่สำคัญคือ น้ำไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ การทำตัวให้เล็ก การไม่ยกตนข่มท่าน การให้เกียรติคนอื่นแม้ว่าคนนั้นจะด้อยกว่าตน นี่คือเครื่องหมายของคนที่มีใจสูงส่งอย่างแท้จริงครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจครับว่า รวงข้าวที่เต็มเมล็ด มักจะโน้มกิ่งลงดิน ส่วนรวงข้าวลีบที่ไม่มีเมล็ด มักจะชูคอตั้งชัน คนที่มีความดี มีปัญญา และมีบารมีอยู่ข้างในเต็มเปี่ยม เขาจะไม่รู้สึกว่าต้องโอ้อวด เขาจึงถ่อมตัวลงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนคนที่ข้างในกลวงเปล่า มักจะต้องเชิดหน้าชูตา เพื่อกลบเกลื่อนความว่างเปล่านั้น ลองสังเกตคนรอบตัวเรา หรือแม้แต่ตัวเราเองดูนะครับ เวลาที่เราเจอกับคนที่มีบารมีจริง ๆ เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกตัวเล็กหรือด้อยค่าเลย กลับกัน เขาจะทำให้เรารู้สึกมีค่า รู้สึกสบายใจ และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา เพราะเขามีเมตตาเป็นพื้นฐาน เขาไม่ได้มองคนอื่นเป็นคู่แข่ง แต่เขามองเห็นเพื่อนมนุษย์ที่มีความทุกข์เหมือนกัน ดังนั้น หากคุณอยากสร้างบารมี อย่าเริ่มจากการพยายามเป็นผู้ยิ่งใหญ่ครับ แต่ให้เริ่มจากการเป็นผู้ให้และผู้รับฟัง ลองฝึกที่จะเป็นคนสุดท้ายที่พูด เป็นคนแรกที่ให้ และเป็นคนที่ให้อภัยได้ไวที่สุด แต่ความลับของคนมีบารมีสูงยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังมีอีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญมาก ซึ่งเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกความสุขที่แท้จริง และทำให้เขากลายเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้อื่นได้อย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งนั้นคืออะไร เราจะมาคุยกันต่อในส่วนถัดไปครับ คุณผู้ฟังครับ ต่อเนื่องจากความอ่อนน้อมถ่อมตน เรามาถึงคุณสมบัติข้อสำคัญที่เปรียบเสมือนเตาหลอมที่คัดกรองทองคำแท้ออกจากก้อนหินธรรมดา นั่นคือ ความอดทน หรือในทางธรรมเรียกว่า ขันติครับ คนที่มีบารมีสูง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเจอเรื่องร้ายๆนะครับ แต่เขาคือคนที่สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นความเข้าใจได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ขันติคือเครื่องประดับของนักปราชญ์ทำไมถึงเป็นเครื่องประดับ เพราะความงามของจิตใจจะเปล่งประกายที่สุด ก็ตอนที่โดนกระทบกระทั่งนี่แหละครับ ลองนึกภาพก้อนหินใหญ่นะครับ ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก หรือใครจะเอาน้ำโคลนมาสาดใส่ ก้อนหินนั้นก็ยังตั้งตระหง่าน ไม่สะทกสะท้าน ไม่โวยวาย ไม่บ่นตัดพ้อ คนที่มีบารมีสูงก็เช่นกันครับ เขาจะมีความหนักแน่นทางอารมณ์สูงมาก มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับเศรษฐีท่านหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความใจเย็น วันหนึ่งคนรับใช้แกล้งลองดี แกล้งตื่นสาย ไม่ทำงานบ้าน เพื่อดูว่าเจ้านายจะโกรธไหม ปรากฏว่าเศรษฐีท่านนั้นไม่ได้ดุด่าด้วยโทสะ แต่กลับถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่า เจ้าไม่สบายหรือเปล่า ความนิ่งและความเมตตานี้เองทำให้คนรับใช้คนนั้นสำนึกผิด และเกิดความเคารพยำเกรงจากหัวใจจริง ๆ ไม่ใช่เกรงเพราะกลัวถูกลงโทษ ในชีวิตจริงของเรา เรามักเจอคนที่จุดเดือดต่ำใช่ไหมครับ นิดหน่อยก็ระเบิดอารมณ์ คนแบบนั้นอาจดูน่ากลัว แต่เชื่อเถอะครับว่า ลึกๆแล้วไม่มีใครนับถือเขาจริง แต่คนที่มีขันติบารมี เขาจะเหมือนน้ำเย็นในแก้ว ที่ใครเอาน้ำร้อนมาเติม ก็ไม่สามารถทำให้น้ำทั้งแก้วเดือดได้ในทันที เขามีความสามารถในการรอ รอให้อารมณ์ของอีกฝ่ายเย็นลง รอให้เหตุผลทำงานมากกว่าอารมณ์ ดังนั้น คนที่มีบารมีสูง คือคนที่เป็นที่พึ่งทางความรู้สึกได้ครับ เวลาคนรอบข้างร้อนรน มีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้ง พอมาเจอคนคนนี้ ความร้อนเหล่านั้นจะมอดลง เพราะเขาไม่ส่งต่อความโกรธ แต่เขาจะรับฟังและซึมซับความทุกข์เหล่านั้นไว้ แล้วคืนกลับไปเป็นความสงบเย็น นี่คือพลังของความอดทน ที่ไม่ใช่การก้มหน้ายอมรับชะตากรรม แต่เป็นการยืนหยัดด้วยจิตใจที่เข้มแข็งเหนือสถานการณ์ครับ เมื่อเรามีความหนักแน่นดุจหินผาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่มีบารมีสูง คือจิตใจที่เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงครับ คุณผู้ฟังครับ การให้ในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การควักเงินทำบุญ หรือบริจาคสิ่งของนะครับ นั่นเป็นเพียงรูปแบบภายนอก แต่ทานบารมีที่แท้จริง คือการสละออกครับ สละความตระหนี่ในใจ สละความเห็นแก่ตัว และที่สำคัญที่สุดคือ สละความคาดหวัง คนทั่วไปเวลาทำดี มักจะแอบหวังลึกๆว่า เขาต้องขอบคุณเรานะ หรือสังคมต้องรู้ว่าฉันเป็นคนดี พอไม่ได้อย่างที่หวัง ก็เกิดความน้อยใจ เจ็บใจ นั่นแปลว่าบารมียังไม่เต็มครับ เพราะมันยังมีเงื่อนไขผูกมัดอยู่ แต่คนที่มีบารมีสูง คือคนประเภทปิดทองหลังพระครับ เขาทำความดีเหมือนการหายใจ คือทำไปเรื่อยๆ เป็นปกติ โดยไม่สนใจว่าใครจะเห็นหรือไม่ เหมือนกับดวงอาทิตย์ครับ ที่ส่องแสงให้ความอบอุ่นแก่โลกทุกวัน โดยไม่เคยเรียกร้องให้โลกต้องกราบไหว้ขอบคุณ ลองสังเกตดูนะครับ คนบางคนแค่เขาเดินเข้ามาในห้อง เราก็รู้สึกอยากจะหยิบยื่นน้ำใจให้เขา อยากช่วยเหลือเขา ทั้งที่เขาไม่เคยขอ นั่นเป็นเพราะเขาเคยฝากความดีไว้ในธนาคารความรู้สึกของผู้คนมาโดยตลอด โดยที่เขาไม่รู้ตัว พลังแห่งการให้ที่ไม่หวังผลนี่แหละครับ มันจะสะท้อนกลับมาหาตัวผู้ให้เอง ในรูปแบบของความรักและความศรัทธา มีคำเปรียบเปรยที่งดงามครับว่า แม่น้ำไม่ดื่มน้ำของตัวเอง ต้นไม้ไม่กินผลของตัวเอง ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เพื่อเกื้อกูลกัน คนมีบารมีก็คือคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูง เขาเข้าใจว่า ยิ่งให้ ยิ่งเบา ยิ่งกำ ยิ่งหนัก เขาจึงเลือกที่จะเป็นผู้ส่งมอบความสุข โอกาส และการให้อภัยแก่ผู้อื่นเสมอ และการให้ที่ยากที่สุด แต่สร้างบารมีได้มากที่สุด คืออภัยทานครับ การไม่ผูกใจเจ็บ การยกโทษให้คนที่ทำร้ายเรา ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อปลดปล่อยใจเราเองออกจากคุกแห่งความเกลียดชัง คนที่ทำแบบนี้ได้ ใจเขาจะสว่างไสวัย และความสว่างนี้เองที่ดึงดูดผู้คนให้เข้าหา เดินทางมาถึงส่วนที่ หก กันแล้วครับ ส่วนนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญที่แยกคนธรรมดาออกจากผู้มีปัญญาและบารมีสูงส่ง นั่นคือ การวางใจให้เป็นกลาง หรืออุเบกขาครับ คุณผู้ฟังครับ โลกของเรามันหมุนไปพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมแปดเสมอ มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มีคนสรรเสริญก็มีคนนินทา มีสุขก็มีทุกข์สลับกันไปมาไม่มีวันจบสิ้น คนส่วนใหญ่มักจะดีใจจนตัวลอยเมื่อได้รับคำชม และจมดิ่งลงเหวเมื่อถูกนินทา ชีวิตจึงเหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกาตลอดเวลา เหนื่อยไหมครับที่เป็นแบบนั้น คนที่มีบารมีสูง เขาเข้าใจความจริงข้อนี้ดีครับ เขาจึงไม่เอาใจไปผูกไว้กับปากของคนอื่น หรือสถานการณ์ภายนอก เขาทำตัวเสมือนแผ่นดินครับ ใครจะเทน้ำหอมรดแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่ดีใจ ใครจะเทของเสียใส่ แผ่นดินก็ไม่เสียใจ แผ่นดินยังคงทำหน้าที่รองรับทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียม ความเป็นกลางนี้ไม่ใช่ความเย็นชานะครับ อย่าเข้าใจผิด แต่มันคือความรู้ทัน รู้ทันว่าสิ่งดีๆที่เข้ามา เดี๋ยวก็ผ่านไป สิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวก็ดับลง เขาจึงไม่ตื่นตูมไปกับกระแสสังคม สมมุติว่ามีคนมาด่าว่าเขา แทนที่เขาจะโกรธ เขาจะพิจารณาด้วยปัญญาครับว่า สิ่งที่เขาด่าเป็นเรื่องจริงไหม ถ้าจริงก็ขอบคุณแล้วนำไปปรับปรุง ถ้าไม่จริงก็ถือว่าเป็นแค่ลมปากที่ผ่านหูไป ไม่รับมาใส่ใจ ลักษณะเด่นของคนกลุ่มนี้คือ ความมั่นคงครับ เมื่อเขาไม่หวั่นไหวต่อคำคน คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นหลักยึดได้ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้ เพราะในยามที่เกิดวิกฤต ทุกคนตื่นตระหนก แต่คนที่มีบารมีจะยังคงมีสติ ยิ้มได้และมองเห็นทางออก การฝึกใจให้เป็นอุเบกขาจึงเป็นการสร้างเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน แต่โลกภายในใจเขายังคงสงบเงียบ และความสงบนี่แหละครับ คืออำนาจที่แท้จริง อำนาจที่ไม่ได้บังคับให้ใครยอม แต่ทุกคนยอมซีโรราบให้ด้วยความเต็มใจ และเมื่อเราประกอบคุณสมบัติทั้งหมดเข้าด้วยกัน เราจะพบคำตอบสุดท้ายที่น่าอัศจรรย์ครับว่า แท้จริงแล้ว บารมีมันคือเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก จนเราอาจมองข้ามไป บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามต่อในส่วนสุดท้ายครับ บทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้ อาจจะเป็นคำตอบที่ดูเรียบง่ายจนน่าตกใจครับ จากที่เราเดินทางสำรวจคุณสมบัติของผู้มีบารมีสูงมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความอ่อนน้อม ความอดทน การให้ และการวางใจเป็นกลาง แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าท่านกำลังชี้ให้เราเห็นว่า คนที่มีบารมีสูงที่สุด คือคนธรรมดาที่มีจิตใจไม่ธรรมดาครับ เขาอาจจะเป็นคุณลุงข้างบ้านที่ยิ้มแย้มเสมอ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหน เขาอาจจะเป็นหัวหน้าที่ไม่เคยตะคอกลูกน้อง แต่สอนงานด้วยความเมตตา หรืออาจจะเป็นตัวคุณเอง ในวันที่คุณเลือกที่จะให้อภัย แทนที่จะแก้แค้น ในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่งเงียบ แทนที่จะเถียงเพื่อเอาชนะ วินาทีที่คุณตัดสินใจฝืนกระแสกิเลสในใจ ไม่ยอมตกเป็นทาสของความโลภ ความโกรธ ความหลง วินาทีนั้นแหละครับ คือวินาทีที่คุณกำลังสร้างบารมี ท่านเปรียบเหมือนดอกบัวครับ แม้จะเกิดมาจากโคลนตม แต่ก็พยายามแทงยอดขึ้นมาเหนือผิวน้ำเพื่อเบ่งบานรับแสงอาทิตย์ โดยที่ดอกบัวนั้นสะอาดบริสุทธิ์ ไม่เปื้อนโคลนที่ให้กำเนิดมาเลย คนที่มีบารมีสูงจึงไม่ใช่ผู้วิเศษที่เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่คือผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก แต่ใจของเขาไม่วุ่นวายตาม เขาอยู่กับความทุกข์แต่ไม่ทุกข์ เขาอยู่กับคำนินทา แต่ใจยังยิ้มได้ นี่คือปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ดังนั้น หากคุณผู้ฟังอยากเป็นคนที่มีบารมี เป็นที่รัก และมีความสุขอย่างแท้จริง ไม่ต้องไปแสวงหาของขลัง หรือรอวาสนาจากที่ไหนครับ เริ่มต้นที่ลมหายใจนี้ของคุณเลย ลองฝึกที่จะเป็นผู้ให้ ให้รอยยิ้ม ให้ความเข้าใจ ฝึกที่จะเป็นผู้รับ ที่รับฟังด้วยหัวใจ และฝึกที่จะเป็นผู้ดู ที่ดูอารมณ์ตัวเองให้ทัน แล้วค่อยๆ วางมันลง เมื่อไหร่ที่คุณสามารถชนะใจตัวเองได้ คุณก็ชนะทุกอย่างในโลกแล้วครับ และเมื่อนั้น ความสงบเย็นในใจคุณจะกลายเป็นเกราะคุ้มกันภัย และเป็นกลิ่นหอมทวนลม ที่ใครได้เข้าใกล้ก็สัมผัสได้ถึงความร่มเย็น นั่นแหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า บารมี ที่เราสร้างเองได้ในทุกๆวัน และนี่คือทั้งหมดของรายการ ธรรมะคือธรรมชาติ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมามีธรรมะอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา หกโมงเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ